เอาละครับผมครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MidnightSociety อีกเช่นเคยและตอนนี้เราก็อยู่ในเกมดาบพิฆาตอสูรกันอีกแล้วนะครับผมเดี๋ยววันนี้นะฮะจะมาลง arena กันเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมว่าทีมตอนนี้นะฮะจะสามารถตีกับคนอื่นได้หรือเปล่าตอนนี้อันดับอยู่100กว่านะครับผม ต่ำเตี้ยเลี่ยดินจริงๆมาก่อนอื่นนะครับผมใครเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยกันละกันเนาะเดี๋ยวเราเข้าสปอนเซอร์แล้วไปเจอกันในเกมนะครับท่านผู้ชม
ครับผมและสำหรับใครที่อยากเติมเกมราคาถูกนะผม add ไปเลยที่ LINE @powerpay มีแอดนำหน้าหรือว่าสะดวกทาง Facebook สามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลย โดยทางด้านของเพจ Powerpay รับเติมเกมบันทึกลับสามก๊ก ROV PUBG Free Fire Apex Legends Seven Knights 2นะครับผม My Hero Academia โต้หลัวต้าลู่สับยุทธวินันจันทร์รวมถึงเกมใหม่ๆอย่างนิโนคุนิก็รับเติมเช่นกันนะครับผมเกมอื่นๆอีกมากมายมากกว่า 30 เกมท่านผู้ชมได้เลือกเติมกันเลยนะฮะเกมเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นก็รับเติมเช่นกัน เปิดให้บริการ 24 ชั่วโมงกันเลยทีเดียวเชียวนะครับท่านผู้ชม ใครอยากเติมตอนไหนเวลาไหนได้เลยนะฮะ 24 ชั่วโมงนะครับผมนะ ลิงก์สั่งซื้ออยู่ใต้คลิปเลย Powerpay นะครับผมเปิดให้บริการในนามบริษัทนะครับผมไม่ได้รับต่อจากใครใดๆทั้งสิ้น มั่นใจ1,000,000%ไม่โดน refund แน่นอนนะผู้ชม ลิงก์สั่งซื้ออยู่ใต้คลิปเลยนะครับผม
เอาละครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผมเหมือนเดิมนะฮะเปิดเสียงไม่ได้เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์เริ่มกันจาก arena ก่อนเลยกันละกันตอนนี้คือผมอัพทางด้านของไอตัวปู่นะครับผมขึ้นมาที่เลเวล155แล้วตอนนี้นะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตหวดไปเลยกันละกันแน่ ปูไปหนึ่งที นี่ครับผมตัวแท้งของเราเดี๋ยวไปดูชื่อมันก่อน ผมจำชื่อไม่ค่อยได้เดี๋ยวต้องย้อนดูอนิเมะนะท่านผู้ชมนะ Sakonji นะครับผม Sakonji นะเมื่อวานนี้ผมก็ว่าอยู่คนดูหัวเราะอะไรวะอ๋อผมอ่านชื่อผิดนะครับผมมันอ่านว่าเคียวจูโร่ผมไปอ่านเป็นคันจูโร่นะครับผมคันจูโร่นั้นมันไอตัวตลกในวันพีซนะเดี๋ยวไปดูทีมกันต่อเลยดีกว่าท่านผู้ชม แน่ตรง arena นะครับผมเมื่อกี้หวดไว้อยู่ โอ้โห กำลังหวดเลยเทนเจน มาแล้วครับผม ตู้ไปหนึ่งทีโคตรแรง ร่างชุดนักเรียนด้วยนะฮะ อุ้ยติด stun ธรรมโยติด stun นี่ burn ไฟไป16,000ติดมิดด้วยนะครับผมตอนนี้ ทำเลเวลมาแบบว่าเต็มเม็ดเต็มหน่วยเต็มหน่วยมากนะฮะตัวนี้ ติดพิษธรรมโยไปตายไปครับผมเมื่อกี้ burn เลือด ติดขี้ อุ้ยมันฟันโดน2ตัวว่ะรอบนี้ เรียบร้อยครับผมตายไปหนึ่งเฮ้ยตัวนี้มันฟื้นขึ้นมาได้ไงวะเนี่ย โอ้โหเด้งเลือด สับไปหนึ่งทีเทนเกน อาจารย์ของ พระเอกนะครับผม ปานวาลี นี่ไง ติดเอสึ damage ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่เนาะ หลังๆมาผมรู้สึกว่า damage มันเบามากเลยนะช่วงต้นเกมนี่เป็นอะไรที่โคตรแรง เดี๋ยวผมว่าผมจะเปลี่ยนออกแล้วเนี่ยตัวเนี้ย เรียบร้อยครับผมอันดับเลือดขึ้นมา91แล้วตอนนี้ หัวต่อ จริงๆถ้าเปิดเสียงนี่มันจะดีกว่านี้นะท่านผู้ชมแต่มันเปิดไม่ได้อะติดลิขสิทธิ์นะฮะ สับไปหนึ่งที ไอตัวนี้ก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ยตัวเนี้ย แต่มันเป็น damage แถวเดียวเนาะ เฮ้ยผมจำไม่ได้ว่ามันเป็นแถวเดียวป่ะใช่ป่ะคนดู เดี๋ยวต้องรอดูเดี๋ยวต้องรอดูตอนมันใช้ skill ถ้าไม่ตาย โอ้โห damage 40,000นะ 45,000 โดน5เป้านะครับผม อุ้ยของเขา 22,000นะฮะ ทามโย 23,000เคียวจูโร่ฟันปานตะวันโอ้โห ปานเพลิงขออภัย ปานตะวันเฉยเลย 29,000นะอันนี้ขนาดโดน3เป้านะคนดู แรงเอาเรื่อง โอ้โหเรียบร้อย อันดับเท่าไหร่แล้วตอนนี้75ครับผมคนดู75แล้วนะอุ้ยทำไมอันนี้พลังเยอะจัง น่าจะสู้ไหวอยู่แต่ว่ามัน132ตัวเลยนะ Sakonji โอ้ย165คนดูของเรา155น่าจะสู้ไหวอยู่อ่ะเดี๋ยวลองดูเนาะ ของเรามี133 3ตัวปะ3ตัว133ตัวของเขามี2ตัว อิโนสุเกะยืนหน้าเป้าด้วยนะ21,000โอ้โหขวน12,000ครับผม เท่าไหร่ดอกนี้11,000ธรรมโยะ20,000เขียวจูโร่ฟันไว้โอ้โห42,000คนดูเอาเรื่องจัด ตอนนี้เท่าไหร่ โอ้โห25,000เฮ้ยฝั่งเขาก็มีนะฝั่งเขา33,000นะ โอ้ยติดสตันไป1เฮ้ยติดสตันไป2ฝั่งเขา โอ้โห 15,000มาแล้วครับผม ติดขี้ ตายไปแล้วฮะอิโนสุเกะ ฝั่งเรานี่เคียวจูโร่ก็ไม่น่าจะรอดนะ โอ้แทงอย่างถึก แล้วแทงยืนหลังด้วยฝั่งนู้นนะครับผม สับไปหนึ่งที ฝั่งเขามี support ด้วยเด้งเลือดรัวๆกันเลยทีเดียวเชียว นี่ดูดิ จริงๆผมเลือกได้ผมน่าจะเอาตัวนี้นะผมไปเลือกอัพดาว ทามาโยะแทนไง เดี๋ยวต้องดูว่าเด้งเลือดของเขามันจะ ฮิวทันหรือเปล่า ได้ชิวมาเพิ่ม ฝั่งเขานี่เล่นเกาะยืนหลังสองตัวเลยนะ ตีอย่างแรง ติดสตันโอเคติดมิด เนี่ยตายละตายไปอีกหนึ่ง เหมือนแบบว่าแลกชีวิตอะไรประมาณเนี้ย เฉียวจูโร่ไปหวันซะแล้วตัว damage เอาแล้วครับผม2 ต่อ 4จะ2 รุม 4หรือเปล่า โอ้โหยังไม่ตาย เหลือตัวเดียวตัวสุดท้าย พลังเขาเยอะกว่าเราด้วยนะคนดูอย่าลืมนะ แต่ว่าดาวเราเยอะกว่าเอา3แล้วคนดู ตัวแท้งเราตายแล้วครับผม โอเคติดสตัน อย่างสวย ลด speed ติดพิษ อุ้ยเด้งเลือดอุ้ยเด้งเลือดมาจากไหนวะน่ะอุ้ยติดมิด ชิบหายแล้วคนดู แต่ยังดีนะทีมเรามันยืนแบบคนละแถวอะเนาะ เพราะว่าตัวนี้มันตีทีละแถวไง ถือว่าเป็นความโชคดีของเราไป โอ้โหมิดอะไรวะเนี่ย ultimate ติดมิดครับผมเมื่อกี้ โอเคเรียบร้อย นี่อันดับเพิ่มขึ้นมาแล้วครับผมแรงอยู่ที่ 64 ตอนนี้นะคนดูนะเดี๋ยวผมไปไล่อันดับก่อนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าอันดับจาก 64 มันจะขึ้นเป็นเท่าไหร่ก่อนอื่นนะครับผมใครเข้ามาแล้วนะฮะหรือว่าใครที่แบบชอบคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยก็แล้วกันเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาเปิดกาชาให้ดูในคลิปหน้าก็แล้วกันสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับผม